เป็นของณัฐดนัยบัวเงิน เข้ามาดีเลย ก็ เราค่อยไปดูที่ YouTube ซ้ำนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจ ก็ก่อนอื่นณัฐดนัยพอเข้ามาเสร็จนะครับณัฐดนัยนำเสนอก็ ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะครับ สวัสดีครับกับผมชื่อนายณัฐดนัยบัวเงินวันนี้จะมานำเสนอการเปรียบเทียบการใช้งานแบบเดิมทั่วไปกับระบบใหม่แบบ Extreme ซึ่งตัวนี้เป็นใบงานของณัฐดนัยนะครับ ณัฐดนัยก็ต้องนำเสนอลักษณะแบบนี้นะครับ พอนำเสนอลักษณะแบบนี้เสร็จณัฐดนัยขออนุญาตเริ่ม การนำเสนอนี้ครับ ของผมได้รับผิดชอบการเปรียบเทียบการใช้งานแบบเดิมทั่วไปกับระบบใหม่แบบ Extreme ซึ่งแบบเดิมทั่วไป ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ จะเห็นว่า มี การรับสัญญาณดาวเทียม C band กับ เค ยู band ที่เราเห็นนะครับ ที่เห็นชัดที่ส่วนมากที่เราเห็นก็จะเป็นสีดำแล้วก็เป็นลักษณะของตะแกรง อันนี้ก็เป็นลักษณะ การรับสัญญาณแบบ C band นะครับซึ่ง ซึ่งการรับสัญญาณแบบ C band หัวที่อยู่ตรงกลางเขาเรียกว่าหัว แอล เอ็น บี เอฟ บี เอฟ นะครับ แอล เอ็ม แอล เอ็น บี เอฟ ย่อจากอะไร เงินก็ต้องไปดูนะครับ ก็ต้องไปดูว่า คำว่า แอล เอ็น บี เอฟ มีชื่อเต็มว่ายังไงแล้วก็มานำเสนอเพื่อน ครับ แบบสองขั้วนะครับแบบสองขั้วตอนนี้เดิมแบบเดิมแบบเก่า เก่า Extreme ด้านขวามือคือแบบใหม่ แบบเดิมก็จะมีสองสองขั้วนะครับสองขั้วขั้วที่คือจะเป็นขั้ว V ขั้ว H ครับขั้ว V กับขั้ว H ก็คือเป็น vertical เป็น vertical ส่วนขั้ว H ก็คือเป็น horizontal horizontal ก็เป็นรูปแบบของ รุ่นแบบเดิมนะครับแบบเดิมทั่วไป ก็จะประมาณนี้นะครับ จากนั้น สำหรับตัวนี้นะครับไม่ใช่ วี เอช แล้ว นำเสนอที่ไป นะครับ จากตัวนี้นะครับไม่ใช่ วี เอช นะครับเรียกว่า M เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ว่า เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ครับ เอ็ม หนึ่ง จุดรับชมที่หนึ่ง ครับ เอ็ม สอง ก็คือจุดรับชมที่สองเป็นหัวแบบสอง สองขั้วนะครับมันจะมีสองขั้ว มี เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง แล้วก็มี วี เอช ด้วย วี เอช ก็ไปต่อกับ splitter ก็เป็นแบบเดิม แบบเดิมทั่วไปรุ่นเก่ารุ่นก่อนนะครับ นี้ก็คือจุดรับชมสองห้องอิสระส่วน วี เอช นี่ก็คือไปขยายใส่ splitter ไปจะไปใส่ multi switch นะครับ สวิตช์แล้วก็สามารถที่ขยายเข้าไปสี่ห้องแปดห้องสิบหกห้อง ได้นะครับตาม multi switch แต่ละรุ่น แต่ ของด้านในที่เราเห็นวันนี้ก็คือสองก็คือจุดรับชมสองห้องนั่นก็หมายความว่าจานรับสัญญาณดาวเทียมหัว M เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง มาใส่เนี่ย สามารถที่จะจานจานเดียวเนี่ยสามารถจะรับชมได้ครับ นี้เป็นลักษณะของการใช้งานนะครับสายที่ใช้สาย อาร์ จี หก มาตรฐาน ทั่วไปมีขายตามตลาด อาร์ จี การใช้ซึ่งสาย อาร์ จี หก ก็จะมีลักษณะของฟอยล์อลูมิเนียมที่แตกต่างกันฟอยล์อลูมิเนียม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของคุณภาพ ถ้าเปอร์เซ็นต์สูง คุณภาพก็สูงการเดินไปจุดรับชมก็สามารถเดินสายไปได้ระยะทางที่ไกลนะครับ แบบเดิมทั่วไปของด้านในที่ได้นะครับก็จุดรับชมได้สองห้องซึ่งสองห้องก็จะเห็นอิสระ ห้องนี้เป็นการ์ตูน เป็น movie เป็นหนัง หรือจะเป็นช่องการ์ตูนช่องเด็ก ก็สามารถที่จะแยกจุดรับชมได้อันนี้แบบเดิมทั่วไป เขาบอกว่าการต่อไป สองเครื่องรับ เดิมนะครับ ส่วนด้านขวามือก็เป็นรูปแบบใหม่ Extreme ก่อนหน้านี้ ก็อธิบายเรื่อง Extreme ไปแล้ว อะไรก็ต้องอธิบายอีกซ้ำอีกเพราะว่าในหัวข้อของมันเอง ระบบใหม่ Extreme นะครับ เป็นระบบที่ใช้หัว แอล เอ็น บี รุ่น เรียกว่ารุ่น Extreme จานดาวเทียมก็เหมือนเดิมหันไปทิศตะวันตกเฉียงใต้ เราอยู่อุบลราชธานีก็มุมประมาณ สองร้อยสี่สิบสอง องศา มุมก้มเงยถ้า วัดหน้าจานก็จะประมาณ สามสิบห้า องศา ครับ หัวตัวนี้ตัวนี้ก็จะอยู่ตรงกลางปรับให้ได้ความชัดเจนให้ได้มากที่สุด สายที่เดินกับจุดสำคัญก็คือสายที่เดินมาของระบบ Extreme เราจะมีแค่ หนึ่งครับสาย แต่ถ้ารุ่นเดิมทั่วไป เราจะเห็นว่าเขาจะมี สองนะครับ นี่รุ่นเดิมทั่วไปนะครับที่เราเห็น มีสองเส้น แต่แค่หนึ่งเส้นเดินออกจากหัว แอล เอ็น บี เอฟ F เขาด้วยนะครับ N B F ใน N B F ย่อมาจากอะไร เพื่อที่จะนำเสนอเพื่อนๆสายที่เดินลงมาก็เป็นสายครับส่วนตัวนี้ นี้ที่เราเห็น splitter ก็คือตัวแยกสัญญาณการรับส่งครับ splitter ครับคืออุปกรณ์แยกสัญญาณไปตามจุดใช้งานหรือว่าตลับแยกเราเรียกว่า splitter ตัวนี้ก็สาย splitter แยกจุดรับชมอิสระ แต่หัวที่ใช้แทนที่จะเดินสองสายเข้าไปยังจุดรับชม ในห้องนอนห้องนั่งเล่นที่เราต้องการเดินสายยาว ว่าเดินจากหัวจานดาวเทียมก็จะอยู่นอกบ้าน เดินสายไปก็ระยะทางไกล ระบบที่ใช้งานก็คือเป็นระบบก็คือใช้สายแค่หนึ่งเส้น ก็เดินผ่านตัว splitter นะครับเดินผ่านตัว splitter แล้วก็สามารถที่จะแยกออกไปใช้งาน ได้สองจุดสี่จุด สองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุดหกจุดเจ็ดจุดแปดจุดเก้าจุด ครับแล้วแต่ splitter ว่ารุ่นไหน ตัวนี้เขาใช้รุ่นสองจุด ก็รับชมได้สองจุดรับชม ใช้ รุ่นสี่จุดก็สามารถที่จะรับชมได้สี่ห้อง เพราะว่าสี่จุดรับชม ถ้าใช้ splitter แบบแปดจุด แปดขั้วแปดจุดก็สามารถที่จะต่อไปใช้งานในห้องได้แปดห้องหรือว่าแปดจุดรับชม อันนี้ก็เป็นลักษณะการใช้งานเดินกับตัวใหม่แบบ Extreme เพื่อนๆมีอะไรสงสัย ถามได้ครับ ในบุเงินก็ต้องนำเสนอเพื่อนแบบนี้ เพื่อนๆก็ต้องถามด้านในก็ต้องตอบ ด้านในก็ต้องไปหารายละเอียดในจุดนี้ อย่างเช่น C band เนี่ย ความถี่ตั้งแต่ตั้งแต่เท่าไหร่ สามจุดสี่ ถึง เมกะเฮิรตซ์จุดจุดจุดเมกะเฮิรตซ์นั่นในก็ต้องไปหามา ที่จะอธิบายให้เพื่อน แล้วก็ splitter ใช้งานตั้งแต่ความถี่เท่าไหร่เท่าไหร่ ซึ่งผมก็ได้นำเสนอไปแล้วที่ไม่นำเสนออีกเพื่อ ให้นาดนัยไปหาแล้วก็มานำเสนอหน้าชั้นเรียนกับเพื่อนๆ อันนี้ก็จบแล้วนะครับ การนำเสนอของนาดนัย คำถามก็จบแล้วก็ นำเสนอ เพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยในการนำเสนอเชิญถามได้ครับ เพื่อนถามนั่นในตอบ เสร็จแล้วก็ ผมนายนาฏนัยหมู่หมื่น ขอจบการนำเสนอระบบ เดิมแล้วก็ระบบใหม่แบบ Extreme เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ ด้านในก็จบ ด้านในก็ต้อง นำเสนอแล้วก็ทำรายงานส่งครูด้วย อันนี้เป็นระบบอีกระบบหนึ่ง ที่ที่พวกเราสามารถที่จะ